สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดหกนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวหกเก้านะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดหกเจาะหกเก้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ